มาอยู่กับพวกเรา สาม คนกันต่อนะคะ ในสวยเฉียบเนี้ยบค่ะช่วง
ค่ะ
Beauty Tip วันนี้แนนก็มีทริป
ค่ะ
เก๋ๆ
ใช่อือฮึ
แล้วก็ง่ายๆสำหรับสาวๆทุกคนนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าปกติเนี่ยก็ต้องแต่งหน้ากันอยู่แล้วทุกวัน
ใช
ค่ะ
แป่รงเนี่ยก็จะสะสมหมักหมม
อื้อฮือ
เนาะ
นะ
ทั้งสีทั้งเชื้อโรคนะคะ ก็
ค่ะ
ค่ะ
จะสะสมอยู่ข้างใน บางคนเนี่ยเทคนิคที่เราเคยได้ยินแล้วก็คุ้นกันดีก็คือ
อืม ค่ะ
นำไปล้างในแชมพูหรือไม่ก็น้ำสบู่
อือฮึ
อืม
อืมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีนั้นก็ยังไม่ได้ผลพออืมไม่หมดจดพอ วันนี้นั่นมีวิธีง่ายๆค่ะ
ค่ะ อืม
อืมโดยใช้น้ำมันมะกอกค่ะอืมแล้วก็แชมพูเด็ก
อื้อฮือ
โอเค
โอ้โฮ แต่จะ สังเกตนะ น้ำมันมะกอกนี่เป็นเหมือนพระเอกนางเอกของ
ค่ะ
ของเมนเลยนะ สามารถทำอะไรทุก
อืม
ทำได้หลายอย่าง
อย่างเลยเนาะ หลายอย่างมากเออ
หมักผมทำอาหาร
ค่ะ
เช็ดเครื่องสำอางอะไร
ทุกสิ่ง
อืม
เยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้เป็นคนแพ้ง่ายก็ใช้พวกสบู่ที่มีเอ่อฆ่าเชื้อก็ดี
อืม พวก Dettol อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะก็คือ
นะคะ
อืม
ใช้ได้เลยแต่ว่าอันนี้ก็สำหรับกลางๆกลัวคนแพ้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เออเราจะมาทดลองเลยดีกว่าให้ให้คุณปอนใช้วิธีแบบปกติดู
ค่ะ โอเค อย่างงี้เลย
อืม
แล้วก็อย่างงี้
ใช่ คนส่วนใหญ่ใช้อย่างนี้นะ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็จะทำให้แปรงเนี่ยบานออกใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าวิธีของแนนนะคะ แค่นำมาแกว่งอย่างนี้เลยค่ะ แล้วคือน้ำมันเนี่ยมันก็จะช่วยให้แบบสิ่งที่ติดติดอยู่เนี่ยหลุดออกมา เพราะว่าเหมือนเวลาเราเช็ดเครื่องสำอางเนี่ยเราก็จะใช้น้ำมันเช็ดก็ได้ หรือว่าส่วนใหญ่ที่
อืม
remover เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันอยู่นะคะเพราะว่า
อืม
มันจะ
ของคุณปอนจุ่มน้ำ
ดูดออกมา
จุ่
เนี่ยค่ะ
ม ๆ ๆ ๆ
จะเห็นเลยว่ามันดูดสีออกมาแบบ
เออ ของแนนออกมาอย่างงี้เลยอะ
แล้วก็ไม่ต้องเอามือแบบบี้ให้มันแบบแปรงเสียด้วย
ค่ะ
เออแปรงก็จะได้ไม่บาน
นี่
หัวไม่
ใช่ค่ะ
ค่ะไม่เสีย
ไม่เสีย
แล้วเหมือนเวลาเราหมักผมเราใช้น้ำมันมะกอกก็จะทำให้แบบผมนุ่ม
รูป
อันนี้ก็จะทำให้แปรงเรานุ่มด้วย
อือฮึ อืม
ค่ะ นี่
โอ้โฮ ออกมาหมดเลยคราบของแนนดูดิ
เนี่ยดูดิ แล้วน้ำมันเนี่ยมันจะช่วยแบบดูดเพราะว่าใน
อื้อฮือ
ในเครื่องสำอางเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของแบบพวกน้ำมันอยู่
ค่ะ
มันก็จะดูดกันออกมา
อืม ค่ะ
อื้อฮือ
เนี่ยดูดิสิ่งที่ออกมา
อื้อฮือ
เยอะมากเลยอ่ะ ของคุณปอนเป็นไงบ้างคะ
มันก็ออกนะ แต่ว่ามันก็อยู่ในน้ำใช่ไหมเออ
แต่จะไม่เยอะเท่านี้เออดูดิ
แต่อันเนี้ยมัน
ออกเยอะมาก
ก็ยังโสโปะอยู่นะพี่เมย์
แล้วก็ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีพวกคราบอะไรเงี้ยหลุดออกมาเลย เราก็ล้างน้ำอีกทีหนึ่ง
อื้อฮือ
ถ้าเกิดเราแบบเปิดก๊อกให้น้ำไหลผ่านเนี่ยมันก็จะแบบดีกว่า
คิดดูดิว่าเราเนี่ย เนี่ย อยู่บน
สะสมอะทุกวันอะ
แปรง แล้วมาปัดหน้าซ้ำไปซ้ำมา
เนาะ
อ
เนี่ย อื้อฮือ
ืม
ต้องทำความสะอาดนะ
เข้าไปแบบเนาะ อุดตันไง ทำไม
ค่ะ
อย่างน้อยอะใช
คนถึงเป็นสิว ทำไมคนถึงแบบเป็นผื่นขึ้น
อื่ มจริง พอแบบเป็นสิวปุ๊บ ก็เมกอัปเนี่ยเพื่อจะปกปิดอำพราง
ก็ยิ่งหนักเลย
นะคะโดยใช้ แปรง โดยที่ไม่ล้าง
ถูก
ยิ่งเห่อไปกันใหญ่เลยอะคุณ
ดูดิ คุณผู้ชมเนี่ยที่มันดูดิ เห็นไหม
ทำความสะอาดจนสะอาดหมดจดแล้วนะคะ
อา
ก็ไม่ใช่เอาไปใช้เลยนะ ก็ต้องตากเอาไว้ให้แห้งด้วย
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วเขาก็มีวิธีการตากด้วย
ยังไงคะ?
ค่ะ
ปกติเนี่ยคนเราก็จะเสียบไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ตั้งเอาไว้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่านางเคยได้ยินมาเขาบอกว่าเวลาตั้งไว้เนี่ยน้ำมันจะเข้าไปตรงเนี้ย
อ๋
อืม
ทำให้มันหลุดเคย
อ
ค่ะ
ไหมคะที่มันจะหลุดจาก
ใช
ค่ะ
่
แปรงใช่เขาบอกว่าให้คว่ำค่ะ แล้วก็เอาที่หนีบเนี่ยหนีบให้มันไหลลง
อื ม
อืม
ใช่เพราะส่วน
อืม
มันตากผ้า
ใหญ่ใช่ส่วนใหญ่ด้ามจับมันจะเป็นไม้ไง
ใช่
พอไม้เจอน้ำก็บวม
ใช่แล้วเขาติด
หรือไม่ก็แบบหด
ใช่
หรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วตรงเนี้ยเขาใช้กาวเชื่อมกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ แล้ว
กาวก็จะ
อ
น้ำเจอกาวค่ะ
หลุด
ืม
ใช่ นี
ตายแล้วไม่เคยรู้เทคนิคนี้มาก่อนนะเนี่ย
่ ก็
อืม
ง่ายๆค่ะแล้วก็
ค่ะ
อืม
สะอาดด้วยอืมเดี๋ยวกลับมาดูเบรกหน้านะคะว่าสวยเฉียบเนี้ยบเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจให้ติดตามค่ะ
สักครู่เดียวค่ะ